สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทหนึ่งที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่ แต่จริงๆ คือสำคัญมากในโลกเทคโนโลยีนะครับ ASML Holding NV จากเนเธอร์แลนด์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามีข้อมูลวิเคราะห์หุ้นเข้ามาก็อยากจะมาคุยกันแบบเนื้อๆเลยว่าธุรกิจเขาเป็นยังไงจุดแข็งคืออะไร และอนาคตจะเป็นไงต่อ โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีเด่นๆ อย่าง EUV นะครับ
ได้เลยค่ะ คือ ASML เนี่ยเขาเป็นคนทำเครื่องจักร Lithography ค่ะ
ครับเครื่องที่ใช้แสงวาดลายวงจรบนแผ่นเวเฟอร์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนเป็นเครื่องพิมพ์สร้างสมองให้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละค่ะ แล้วที่มันสุดยอดมาก ๆ ก็คือ ASML เป็นเจ้าเดียวในโลกเลยนะคะ ที่ทำเครื่อง EUV ได้
EUV ย่อมาจากอะไรนะครับ
Extreme Ultraviolet Lithography ค่ะ เทคโนโลยีนี้คือแบบจำเป็นสุด ๆสำหรับทำชิปที่เล็กมาก ๆ พวกต่ำกว่า 7 นาโนเมตรลงไปที่ล้ำสมัยที่สุดตอนนี้
โห เป็นเจ้าเดียวในโลกเลยอ๋ออันนี้คือความได้เปรียบมหาศาลเลยนะครับ แล้วโมเดลธุรกิจเขาล่ะครับ รายได้หลักๆ มาจากไหนบ้าง
หลักๆ ก็มี 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือขายเครื่องจักรเลย ทั้งเครื่อง EUV ที่บอกไปสำหรับชิป High End แล้วก็มีเครื่อง DUV หรือ Deep Ultraviolet สำหรับชิปทั่วไปหน่อย
อ๋อ มีหลายระดับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกระบบวัด ตรวจสอบคุณภาพ อะไรพวกนี้ด้วย ส่วนที่ 2 นี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือรายได้จากบริการ
บริการ เช่นพวกซ่อมบำรุงเหรอครับ
ค่ะ ทั้งติดตั้ง ซ่อม บำรุงรักษา แล้วก็อัปเกรดเครื่องให้ลูกค้า ซึ่งอันนี้เป็นรายได้ที่ค่อนข้างต่อเนื่อง แล้วก็ Margin ดีด้วยค่ะ
ลูกค้าก็คือโรงงานผลิตชิปใหญ่ ๆ โดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ เป็น B2B ลูกค้ารายใหญ่สุดๆ เลยก็คือ TSMC ที่ไต้หวัน
อื้อหือเจ้าพ่อวงการ
ค่ะ แล้วก็มี Samsung Intel SK Hynix Micron ตามมา จะเห็นว่ารายได้ส่วนใหญ่มาจากเอเชีย ไต้หวัน เกาหลีใต้ จีนพวกนี้ค่ะ
เพราะเป็นศูนย์กลางการผลิตชิปโลก
ใช่ค่ะ แล้วการเติบโตของรายได้เขาก็ดีมาก เติบโตแข็งแกร่งมาตลอด เพราะความต้องการชิปมันสูงขึ้นเยอะ จากทั้ง AI Data Center รถ EV IoT อะไรพวกนี้ แล้วทุกคนก็อยากไปใช้ EUV กันหมด มันก็ยิ่งเป็นตัวเร่งเข้าไปอีก
ดูจากผลประกอบการ 3 ปีล่าสุดนี้ก็เห็นชัดเลยนะครับ รายได้โตพรวดพรวดเลย
ใช่ค่ะ รายได้โตดีมาก อย่างปี 2023 คาดการไว้ก็เกือบเกือบ28,000 ล้านยูโร แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พวกอัตรากำไรขั้นต้น gross margin เนี่ยสูงมาก
สูงนี่คือประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่แถวๆเกือบ 50%หรือบางทีก็เกินไปอีกค่ะ แล้ว net margin หรือกำไรสุทธิก็แข็งแกร่งมากเหมือนกัน ประมาณ 25-30%ได้
โห กำไรดีมาก
ตัวเลขพวกนี้มันบอกชัดเลยค่ะว่าเขามีอำนาจต่อรองสูง แล้วก็เทคโนโลยีเหนือกว่าคู่แข่งจริง ๆ แถมสถานะการเงินก็ดีหนี้ต่ำเงินสดเยอะมาก
พอพูดถึงคู่แข่ง ในเมื่อ ASML เป็นเจ้าเดียวที่ทำ EUV ได้ แล้วในตลาดรวมๆล่ะครับ การแข่งขันเป็นไง
ถ้ามองภาพรวมเครื่อง Lithography ทั้งหมด ASML ก็คือเบอร์หนึ่งชัดเจนอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเจาะจงแค่ตลาด EUV นะคะ อันนี้คือไม่มีคู่แข่งเลย
ไม่มีเลยเหรอครับ
ในเชิงพาณิชย์นะคะ คือไม่มีใครทำขายแข่งได้เลย เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ ASML พิเศษมาก ๆ ส่วนตลาด DUV ที่เป็นรุ่นรองลงมา ก็พอมีคู่แข่งบ้างอย่าง Nikon Canon จากญี่ปุ่น
อ๋อ ยังมี Nikon Canon อยู่
ค่ะ แต่ส่วนแบ่งตลาดของ ASML ก็ยังนำห่างอยู่ดีค่ะ
การที่ผูกขาด EUV ได้เนี่ยมันคือคูเมืองทางธุรกิจที่แข็งแกร่งสุดๆ เลยนะครับ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เขาทำแบบนี้ได้ครับ
สำคัญสุดเลยคือเทคโนโลยี EUV นั่นแหละค่ะ มันซับซ้อนมาก ใช้เวลาพัฒนานานเป็น 10 10 ปี ลงทุนไปเยอะมาก ๆ คือคู่แข่งตามไม่ทันแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเรื่อง switching costs ค่ะ คือต้นทุนเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นมันสูงมาก โรงงานชิปที่ลงทุนไปเป็นพันๆล้านกับเครื่อง ASML แล้วเนี่ย จะเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นยากมาก โดยเฉพาะ EUV ที่ไม่มีตัวเลือกอื่นเลย
นอกจากเทคโนโลยีกับ switching cost แล้วครับ
ก็มีพวกสินทรัพย์ไม่มีตัวตน อย่างสิทธิบัตรนี่มีเยอะมาก แล้วก็ know how ความรู้เฉพาะทางที่มันเลียนแบบยากจริง ๆ ค่ะ
อืม เข้าใจครับ
แล้วเขาก็ยังลงทุน R&D หนักมากทุกปีนะคะ ปีละหลายพันล้านยูโรเลย เพื่อทิ้งห่างไปเรื่อย
เหมือนยิ่งทิ้งห่างคู่แข่งก็ยิ่งตามยากขึ้นไปอีก
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ Ecosystem เขาแข็งแกร่งด้วย คือทำงานใกล้ชิดกับทั้งลูกค้า ทั้งซัพพลายเออร์ มันเป็นเครือข่ายที่พึ่งพากัน คนนอกจะเข้ามาแทรกนี่ยากมาก
ฟังดูแข็งแกร่งรอบด้านเลยนะครับ แล้วปัจจัยอะไรที่จะขับเคลื่อนการเติบโตต่อไปในอนาคตครับ
แน่นอนค่ะ ก็คือพวกเมกะเทรนด์ใหญ่ ๆ ทั้ง AI Data Center ที่ต้องการชิปประมวลผลเยอะ ๆ แล้วก็ 5G 6G IoT รถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไร้คนขับ
พวกนี้ต้องการชิปที่เล็กลงเก่งขึ้นตลอด
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ต้องพึ่งเครื่องจักรของ ASML นี้แหละค่ะ แล้วเขาก็กำลังพัฒนาเครื่องรุ่นใหม่อยู่ด้วยนะคะ High NA EUV
High NA EUV
ค่ะสำหรับชิปที่เล็กกว่าเดิมอีก อาจจะต่ำกว่า 2 นาโนเมตร อันนี้คือกุญแจสำคัญสำหรับอนาคตเลย
มีแต่เรื่องดีๆ เลยนะครับ แล้วความเสี่ยงล่ะครับ มีอะไรน่ากังวลบ้างไหม
ก็มีค่ะ อย่างแรกคือเรื่องวัฏจักรของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เอง มันก็มีขึ้นมีลงตามเศรษฐกิจความต้องการ
อ่า ใช่ใช่เป็นปกติของอุตสาหกรรมนี้
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากคือภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องการเมืองระหว่างประเทศ ข้อจำกัดการส่งออกเทคโนโลยี โดยเฉพาะไปจีน อันนี้ก็อาจจะกระทบได้
อืม ประเด็นนี้ละเอียดอ่อน
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือความซับซ้อนกับต้นทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ มันก็สูงขึ้นเรื่อย ๆ เหมือนกัน
น่าคิดตามเลยนะครับ การที่บริษัทเดียวแบบ ASML กลุ่มเทคโนโลยีหัวใจสำคัญอย่าง EUV ไว้เกือบทั้งหมด มันจะส่งผลต่อสมดุลอำนาจทางเทคโนโลยี หรือแม้แต่การเมืองโลกในระยะยาวต่อไปยังไงได้บ้าง
ขอบคุณสำหรับผู้ฟัง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ